สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เด็กๆจำได้ใช่ไหม คลิปที่แล้วเราได้เรียนเรื่องความหมายของคำไปแล้ว ในวันนี้ครูแจนจะพาเด็กๆมาเล่นเกมนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันก่อนค่ะ ในเรื่องความหมายของคำที่ครูแจนส่งคลิปไปให้เด็กๆดูนั้น เด็กๆพอจะจำได้ไหมว่ามีคำศัพท์ว่าอะไรบ้าง ถ้าจำไม่ได้ เดี๋ยวเรามาทบทวนไปพร้อมๆกันค่ะ
นะคะ ภูเขา ต่อไป กระดาน ภาพต่อไป พระ ภาพต่อไป เต่า และภาพสุดท้าย กล้องค่ะ
มาให้นักเรียนเล่น แล้วในวันนี้ครูก็มาพร้อมกับคุณครูส้มโอ ซึ่งคุณครูส้มโอจะมาแนะนำนะคะว่าเด็กๆจะได้เล่นเกมนี้อย่างไรบ้าง ไปพบกับครูส้มโอเลยค่ะ
สวัสดีค่ะครูส้มโอนะคะ วันนี้ครูจะพาเด็กๆมาเล่นเกมสะกดคำหรรษากันนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ในการเล่นก่อนนะคะ มีทั้งหมด2ชุด เรามาดูกันก่อนว่าชุดแรกเป็นยังไง มีอะไรบ้างนะคะ ชุดแรกนะคะจะประกอบไปด้วยบัตรภาพนี่เป็นแบบนี้นะคะ ที่จะมีภาพนะคะ ทั้งหมด 11 บัตรภาพด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีคำศัพท์นะคะ ทั้งหมด 11 คำเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีในการเล่นกันก่อนเลยนะคะ เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ เรามาดูที่บัตรภาพนะคะ สมมุติว่าครูอยากได้คำนี้นะคะ แล้วก็มาลองหาดูว่าคำไหนน่าตรงกับภาพที่เราเลือกนะคะ ถ้าเราเจอแล้วนะคะ เราก็นำบัตรคำศัพท์นะคะ ไปแปะลงบนบัตรภาพของเรานะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ ลองหาอีกสักคำซิ สมมติครูอยากได้คำนี้นะคะ ก็ลองหาบัตรคำศัพท์นะคะ เจอแล้วเราก็แปะลงไปนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆลองฝึกทำดูนะคะ ทำรอบแรกยังไม่ได้นะคะ ก็ลองฝึกทำรอบที่2รอบที่3ไปเรื่อยๆนะคะ ครูให้โอกาสในการทำนะคะ ทั้งหมด5รอบด้วยกันค่ะ ต่อไปเรามาดูชุดที่2นะคะ ชุดที่2นะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ บัตรภาพนะคะ ที่มีคำศัพท์อยู่บนบัตรภาพด้วยนะคะ ทั้งหมด 11 บัตรภาพด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ อักษร ตัวอักษรนะคะ สระแล้วก็วรรณยุกต์นะคะ ให้เด็กๆนะคะ นำตัวอักษรที่เรามี ลองเลือกซิว่าตรงกับอันไหนนะคะ แล้วก็เลือกมาใส่นะคะ สมมติคุณเลือกเป็นคำนี้นะคะ ก็ลองหาตัวอักษรซิ เมื่อนักเรียนนะคะ สังเกตเห็นคำแล้วนะคะ ลองฝึกอ่านดูนะคะ ถ้าไม่มั่นใจนะคะ ลองมาสังเกตดูที่รูปภาพนะคะ เด็กๆเห็นไหมว่าคือรูปอะไร มันคือรูปพริกนะคะ คำแรกอ่านว่าพริกนะคะ คำต่อไปลองฝึกสะกดดูนะคะ ชอช้างนะคะ สระอีไม้โทฝึกสะกดนะคะ ชออีชีไม้โทชี้ต่อไปตัวนี้ตัวอะไรนะ ฟอฟันค่ะ ฟออาฟาไม้โทฟ้า ลองอ่านรวมกันสิ พริกชี้ฟ้านั่นเองค่ะ
เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กับเกมที่ครูส้มโอมาแนะนำเมื่อสักครู่นี้ ทีนี้เมื่อเด็กๆเล่นเกมเสร็จแล้ว คุณครูอยากจะฝากให้คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าคุณปู่คุณย่า หรือตากับยายก็ได้นะที่อยู่กับเด็กๆ ทำแบบประเมินอันนี้ นี่นะคะ จะเป็นแบบประเมินที่ครูจะส่งไปให้กับเกม จะเป็นการประเมินกิจกรรมทั้งหมด 5 ครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งก็จะมีพัฒนาการของเด็กๆ ให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครอง เช็คพัฒนาการของเด็กๆ ส่งกลับมาให้ครูนะคะ ถ้าใครสะดวกส่งกลับมาก็ส่งกลับมาได้เลย แต่ถ้าใครไม่สะดวกเก็บเอาไว้ก่อนเปิดเทอมเมื่อไหร่เราเจอกันค่ะ และสำหรับวันนี้ครูแจนขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ และพบกันใหม่ในเรื่องถัดไป รอติดตาม